ขอต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือมจธ.สถาบันการศึกษาที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้นามพระจอมเกล้าตามพระนามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เดิมคือวิทยาลัยเทคนิคธนบุรี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2513 ได้เปลี่ยนสถานภาพเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตธนบุรี พร้อมกันกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตพระนครเหนือ และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในปีพุทธศักราช 2528 รัฐสภาได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติของวิทยาเขตธนบุรี และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในปีพุทธศักราช 2529 พุทธศักราช 2541 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแรกที่เปลี่ยนฐานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับรัฐบาล ในนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี การผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถในวิชาชีพ และเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคม ถือเป็นวัตถุประสงค์สำคัญของมหาวิทยาลัยเสมอมา มจธ.เปิดสอนในหลักสูตรระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกทางด้าน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยยังเน้นและให้ความสำคัญต่อการวิจัยและพัฒนา ในระยะที่ผ่านมามีนักวิจัยของมหาวิทยาลัยที่ได้รับรางวัลในระดับชาติและระดับนานาชาติ ดังเช่น ศาสตราจารย์ ดร.สมชาติ โสพลรณฤทธิ์ อาจารย์ประจำสายวิชาเทคโนโลยีพลังงาน ได้รับรางวัล UNESCO Science Prize ในสาขาพลังงานทดแทนด้านเทคโนโลยีการอบแห้ง รองศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ฤทธิ์ สมบัติสมภพ อาจารย์ประจำสายวิชาเทคโนโลยีวัสดุ ได้รับรางวัลนักประดิษฐ์ดีเด่น และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่แห่งชาติ รองศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ ลิ้มสุวรรณ อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องจากผลงานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีเลเซอร์ การได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากภาครัฐและภาคเอกชนช่วยให้มจธ.มีห้องปฏิบัติการและครุภัณฑ์วิจัยที่ทันสมัยอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการค้นคว้าวิจัยของทั้งอาจารย์และนักศึกษา คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นส่วนช่วยสนับสนุนให้นักศึกษาได้รับแนวคิดที่หลากหลายและเพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือในระดับนานาชาติมจธ.ได้ริเริ่มโครงการความร่วมมือด้านวิชาการกับมหาวิทยาลัยและองค์กรกว่า 100 แห่งจาก 28 ประเทศ ขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับหน่วยงานต่างๆภายในมจธ.เริ่มจากหน่วยงานที่จัดการเรียนการสอนซึ่งประกอบด้วย 10 คณะวิชาและ 1 สถาบันดังนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นคณะที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ได้ผลิตบัณฑิตเพื่อพัฒนาสังคมทั้งในระดับประเทศและนานาชาติอย่างมากมาย คณะวิศวกรรมศาสตร์ประกอบด้วย 11 ภาควิชา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมีภารกิจสำคัญในการผลิตครูช่างเทคนิครวมทั้งสาขาวิชาชีพแขนงใหม่เช่น เทคโนโลยีการพิมพ์และมัลติมีเดีย คณะวิทยาศาสตร์ประกอบด้วย 4 ภาควิชาถือเป็นคณะวิทยาศาสตร์แห่งแรกในประเทศที่เปิดสอนวิชาโททางด้านวิศวกรรมศาสตร์ บัณฑิตที่จบการศึกษาจากคณะจะมีพื้นฐานความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และการประยุกต์ใช้งานสามารถตอบสนองความต้องการในภาคอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดี คณะพลังงานและวัสดุก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2520 หลังเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันโลกอันมีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาแหล่งพลังงานทดแทนรวมทั้งการใช้ทรัพยากรด้านพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สายวิชาทั้ง 5 ของคณะเป็นการศึกษาในระดับปริญญาโทและเอก มุ่งเน้นด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนา รวมทั้งเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม คณะทรัพยากรชีวภาพและเทคโนโลยีจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับความต้องการที่เปลี่ยนไปของภาคเกษตรกรรมอันเป็นภาคการผลิตหลักของประเทศไทย เป็นการศึกษาในระดับปริญญาโทและเอกประกอบด้วย 4 สายวิชา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบเป็นคณะระดับนานาชาติที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ ประกอบด้วยหลักสูตรระดับปริญญาตรี สาขาวิชาสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมภายใน ศิลปะอุตสาหกรรม และออกแบบนิเทศศิลป์ หลักสูตรปริญญาโทในสาขาวิชาเทคโนโลยีอาคาร และสาขาวิชาการออกแบบโดยเน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง การศึกษามุ่งเน้นการบูรณาการระหว่างศิลปะ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี โท และเอกใน 4 สาขาวิชา ได้แก่ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ และธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากการสอนหลักสูตรปกติดังกล่าวแล้ว คณะยังให้บริการหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง แก่ผู้ที่ทำงานแล้วอีกด้วย คณะศิลปศาสตร์ให้บริการความรู้พื้นฐานด้านภาษาและสังคมศาสตร์ที่จำเป็นแก่คณะอื่นๆ พร้อมเปิดสอนหลักสูตรในระดับปริญญาโท ในปีพุทธศักราช 2534 คณะได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แบบพึ่งตนเอง หรือ SALC เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาเรียนภาษาอังกฤษตามความต้องการของตน โดยใช้สื่อมัลติมีเดีย ศูนย์แห่งนี้ยังให้บริการความรู้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศอื่นๆ อีกด้วย บัณฑิตวิทยาลัยการจัดการและนวัตกรรม หรือ GMI ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2545 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การศึกษาแก่ผู้ที่จบปริญญาตรีขึ้นไป โดยเน้นการบริหารและการจัดการทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยีใน 5 สาขาวิชาได้แก่ การจัดการโลจิสติกส์ การจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรม การบริหารโครงการ การจัดการสำหรับการเป็นผู้ประกอบการ และการจัดการธุรกิจโทรคมนาคม สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามหรือฟีโบจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2546 เพื่อส่งเสริมการศึกษาและการวิจัยในระดับสูงด้านระบบการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์อุตสาหกรรม นอกจากการวิจัยแล้วสถาบันยังเปิดสอนหลักสูตรปริญญาโทด้านวิทยาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติและการพัฒนาความสามารถทางการแข่งขันเชิงอุตสาหกรรม บัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมหรือ JGC เป็นหนึ่งในศูนย์การศึกษาและวิจัยระดับสูง 7 แห่งที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการการศึกษาระดับอุดมศึกษา จัดตั้งด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันอุดมศึกษา 5 แห่งนำโดยมจธ.และมีมหาวิทยาลัยร่วมคือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร บัณฑิตวิทยาลัยร่วมเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาโทและเอกใน2สาขาคือเทคโนโลยีพลังงานและเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม บุคลากรและนักศึกษาของมจธ.สามารถค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้อย่างเต็มที่จากสำนักหอสมุด สำนักคอมพิวเตอร์และสถาบันการเรียนรู้ด้วยระบบ e-learning นักศึกษาสามารถหาข้อมูลด้วยตนเองจากห้องสมุดดิจิทัลและระบบคอมพิวเตอร์ช่วยในการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งสถาบันการเรียนรู้ขึ้นเพื่อสนับสนุนการศึกษาด้วยตนเองตามหลักแนวคิด System Thinking Positive Thinking และ Mind Mapping มจธ.ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคธุรกิจอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยได้ก่อตั้งสถาบันพัฒนาและฝึกอบรมโรงงานต้นแบบในปีพุทธศักราช 2533 เพื่อการพัฒนาและถ่ายทอดงานค้นคว้าวิจัยทั้งในระดับพื้นฐานและเทคโนโลยีชั้นสูงสู่ภาคเอกชน สวนอุตสาหกรรมมจธ.เป็นแหล่งก่อกำเนิดอุตสาหกรรมใหม่โดยมีทรัพยากรด้านบุคลากรและครุภัณฑ์วิจัยของมหาวิทยาลัยช่วยเกื้อหนุนโครงการและนำผลการวิจัยและพัฒนาจากห้องทดลองไปสู่สายการผลิตจริง โครงการเหล่านี้ช่วยให้นักศึกษาและนักวิจัยของมหาวิทยาลัยได้รับประสบการณ์โดยตรง สำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นที่รวมของศูนย์ต่างๆเพื่อการวิจัยและพัฒนา ให้บริการปรึกษาด้านเทคนิค การทดสอบและให้การรับรอง รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านต่างๆและการศึกษาต่อเนื่องมจธ.มุ่งก้าวไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในระดับนานาชาติปัจจุบันมหาวิทยาลัยให้บริการหลักสูตรภาษาอังกฤษและหลักสูตรนานาชาติกว่า 20 หลักสูตรทั้งในระดับปริญญาตรีโทและเอก นักศึกษาของมหาวิทยาลัยได้รับประสบการณ์การเรียนในรูปแบบนานาชาติจากคณาจารย์และเพื่อนนักศึกษาชาวต่างประเทศ โครงการ To be KMUTT เป็นโครงการส่งเสริมความเป็นนักวิจัยให้กับเยาวชน To be นอกจากหมายถึง the best and brightest แล้วยังหมายถึงการค้นหานักเรียนที่มีศักยภาพสูงเพื่อเข้ามาเป็นนักศึกษาของมจธ.มหาวิทยาลัยจะคัดเลือกนักเรียนดีเด่นในระดับมัธยมและอาชีวศึกษาจำนวน 200 คนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมวิจัยกับคณาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยในช่วงปิดภาคฤดูร้อน นักเรียนที่แสดงความสามารถโดดเด่นจะได้รับการคัดเลือกให้ศึกษาต่อที่มจธ.นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังจัดสรรทุนการศึกษาจำนวน 180 ทุนแก่นักศึกษาระดับปริญญาตรีและอีก 70 ทุนแก่นักศึกษาปริญญาโทและเอกภายใต้โครงการทุนการศึกษาเพชรพระจอมเกล้า บรรยากาศที่ร่มรื่น และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาของกิจกรรมของนักศึกษาหนุ่มสาว เช่น กีฬา ดนตรี การแสดง ศิลปะ และงานอาสาพัฒนา เป็นส่วนสร้างเสริมให้บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมจธ.เป็นทั้งผู้มีความรู้รอบด้านวิชาการ และช่วยสร้างสรรค์ให้สังคมได้เป็นอย่างดี มหาวิทยาลัยยังให้บริการด้านต่างๆแก่นักศึกษา เช่น ห้องพยาบาล ร้านอาหาร หอพัก และบริการแนะแนวการศึกษา นักศึกษาจะได้รับการปลูกฝังในประเพณีที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เช่น วันไหว้ครู ประเพณีรับน้องใหม่ และในวันพุธของทุกสัปดาห์ บุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัย รวมทั้งประชาชนทั่วไป จะร่วมกันตักบาตรแด่พระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์มาจากวัดต่างๆ ในปัจจุบันพื้นที่ของมจธ.บางมดไม่เพียงพอในการรองรับกิจกรรมต่างๆที่เพิ่มขึ้น มหาวิทยาลัยได้ขยายพื้นที่ไปยังสถานที่ใหม่อีก2แห่งคือ มจธ.บางขุนเทียนตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมจธ.บางมด และวิทยาเขตราชบุรี มจธ.บางขุนเทียนได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 ส่วนวิทยาเขตราชบุรีซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถาบัน MIT สหรัฐอเมริกาจะได้รับการพัฒนาให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์แบบ โดยได้เริ่มเปิดสอนสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 เป็นต้นมา
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวผูกกัน
จากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2503 มจธ.ได้ก้าวมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก็ยังมีหนทางข้างหน้าอีกยาวไกลที่ต้องก้าวต่อไป มจธ.ยังมุ่งมั่นในการดำเนินการตามวิสัยทัศน์เพื่อการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำตามมาตรฐานสากล โดยมีจุดมุ่งหมายในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน และการมีส่วนช่วยพัฒนาในระดับประเทศภูมิภาคเอเชียและระดับโลก